เอาละครับ ในวงสนทนาของโซคราติสเนี่ย การถกเถียงเรื่องความยุติธรรม เหมือนจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ โซคราติสเพิ่งจะเอาชนะทราซิมาคัส ที่ยืนกรานมาตลอดว่าความอยุติธรรมเนี่ยมันดีกว่า มีประโยชน์กว่า แต่ทันทีที่พายุทางปัญญาเหมือนจะสงบลง ความท้าทายที่แท้จริง มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองครับ คือดูเผินๆเนี่ยชัยชนะมันอยู่ในมือของโซคราติสแล้วล่ะครับ แต่ว่ากลาวคอนหนึ่งในผู้ฟังคนสำคัญ กลับรู้สึกยังไม่พอใจ เขารู้สึกว่าการยอมแพ้ของทราซิมาคัสมันง่ายเกินไป แล้วการปกป้องความยุติธรรมแบบจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ กลาทอนก็เลยลุกขึ้นมาท้าทายโซคราติสด้วยคำถามที่ต้องบอกว่าคมกริบเลยครับ เขาไม่ได้อยากได้คำตอบที่ทำให้ความยุติธรรมมันแค่ดูเหมือนจะดีนะ แต่เขาต้องการการพิสูจน์ให้เห็นจะๆเลยว่ามันดีจริง ๆ ดีในตัวของมันเอง โดยที่ไม่ต้องไปอ้างอิงรางวัล ชื่อเสียงหรือผลประโยชน์อะไรทั้งนั้น และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นการพิจารณาคดีครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ปรัชญาเลยก็ว่าได้ โดยมีความยุติธรรมเป็นจำเลย แล้วกลาวคอนก็ขออาสาสวมบทเป็นอัยการฝ่ายตรงข้าม เพื่อสร้างข้อโต้แย้งที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับความอยุติธรรม เพื่อบีบให้โซคราติสต้องแสดงฝีมือการปกป้องความยุติธรรมที่แท้จริงออกมาให้ได้ โอเค เพื่อที่จะตัดสินคุณค่าของความยุติธรรมได้เนี่ยกลาเวลคอนก็เลยวางกรอบความคิดขึ้นมาก่อนครับ เขาแบ่งของดีหรือคุณความดีออกเป็น สาม ชนิด อย่างแรกเลยคือสิ่งที่ดีในตัวของมันเองล้วนๆเลย อย่างเช่น ความสุข ความสนุกสนาน เราต้องการมันเพื่อตัวมันเอง ไม่ได้หวังผลอย่างอื่น อย่างที่สองคือ ดีทั้งในตัวของมันเอง แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีตามมาด้วย อย่างเช่น สุขภาพ เรามีความสุขที่ได้สุขภาพดี แล้วสุขภาพดีมันก็ส่งผลดีอื่นๆ ตามมาอีกเพียบ ส่วนอย่างสุดท้ายคือ สิ่งที่ดีก็เพราะผลของมันเท่านั้นแหละ อย่างเช่นการไปหาหมอ การกินยาขมๆ คือตัวการกระทำมันอาจจะไม่ได้น่าพิสมัย แต่เราทำไปเพื่อผลลัพธ์ใช่ไหมครับ นี่คือคำถามสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับว่า แล้วความยุติธรรมล่ะ มันจัดอยู่ในกลุ่มไหน โซคราติสเชื่อว่าความยุติธรรมเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มสูงสุดเลย คือดีทั้งในตัวมันเองแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีด้วย แต่กลาวคอนแย้งว่าไม่จริง คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ไม่ได้คิดแบบนั้น พวกเขามองว่าความยุติธรรมเป็นภาระที่น่าเบื่อ เป็นเรื่องที่อยู่ในกลุ่มที่ สาม คือทำไปก็เพื่อหวังชื่อเสียง หวังรางวัล หวังให้คนมายกย่องเท่านั้นเอง เพื่อที่จะพิสูจน์ประเด็นนี้นะครับ กลาวคอนก็เลยเสนอข้อโต้แย้งที่ทรงพลังมากๆ ออกมาเป็น สาม ส่วนด้วยกัน เขาจะแสดงให้เห็นถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของความยุติธรรม จากนั้นก็จะพิสูจน์ว่าจริง ๆ แล้วไม่มีใครอยากจะเป็นคนยุติธรรมหรอก และสุดท้ายจะชี้ให้เห็นเลยว่าชีวิตของคนอยุติธรรมเนี่ยมันมีความสุขกว่ากันเยอะแบบเทียบไม่ติดเลย มาดูประเด็นแรกกันก่อนเลยครับ ต้นกำเนิดของความยุติธรรม กลาวคอนอธิบายว่า โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้ว การทำเรื่องไม่ยุติธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะ มันได้ประโยชน์ แต่การต้องทนทุกข์จากการถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก แล้วความทุกข์ที่ได้รับเนี่ยมันหนักหนาสาหัสกว่าความสุขที่ได้จากการไปกระทำคนอื่นเยอะ ด้วยเหตุนี้แหละครับ คนที่อ่อนแอที่รู้ตัวว่าถ้าไปทำร้ายคนอื่นแล้วต้องโดนเอาคืนแน่ๆ ก็เลยมาตกลงทำสัญญาร่วมกันว่า เฮ้ เราอย่าทำร้ายกันเลยนะ ดังนั้นความยุติธรรมจึงไม่ได้มาจากคุณธรรมอันสูงส่งอะไรเลย แต่เป็นแค่ข้อตกลงของคนอ่อนแอเท่านั้นเอง เอาละเพื่อตอกย้ำประเด็นที่สองว่าไม่มีใครหรอกที่เลือกจะเป็นคนยุติธรรมโดยสมัครใจ กลาวคอนก็ได้เล่านิทานโบราณเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งเรื่องนี้โด่งดังมาก แล้วมันก็ทำหน้าที่เหมือนกับการทดลองทางความคิดที่ทรงพลังฟุที่สุดเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว เรื่องมันก็มีอยู่ว่าไกกีสเป็นแค่คนเลี้ยงแกะธรรมดาธรรมดา วันหนึ่ง เขาไปเจอแหวนวิเศษวงหนึ่ง ที่ทำให้เขาสามารถล่องหนหายตัวได้ แค่หมุนหัวแหวนเข้าหาตัว พอค้นพบพลังอำนาจนี้เท่านั้นแหละครับ เขาไม่ลังเลเลยที่จะใช้มันในทางที่ผิด เขาลอบเข้าไปในวัง ไปล่อลวงราชินี ร่วมมือกันปลงพระชนกษัตริย์ แล้วก็ยึดอำนาจครองอาณาจักรซะเองเลย เห็นไหมครับว่าอำนาจที่มันไร้ซึ่งการตรวจสอบเนี่ย มันเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นทรราชได้ในพริบตาเดียว กลาวคอนก็เลยทิ้งคำถามเด็ดเอาไว้ครับ เขาเชื่อว่าถ้าเราเอาแหวนแบบเดียวกันนี้ แต่ให้คนสองคน คนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดีมีคุณธรรม กับอีกคนที่เป็นคนเลว ในที่สุดแล้วทั้งสองคนก็จะเดินไปบนเส้นทางเดียวกัน นั่นก็คือเส้นทางของความอยุติธรรม เพราะเมื่อไม่มีใครมองเห็น ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำใด ๆ แล้ว การยังเป็นคนดีอยู่ มันก็ดูจะเป็นเรื่องโง่เขลาไปเลย ซึ่งคำถามนี้มันก็ยังท้าทายเรามาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่การกระทำแบบไร้ตัวตนบนโลกออนไลน์มันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ทีนี้มาถึงการทดลองทางความคิดสุดท้ายของกลาวคอนกันครับ เขาให้เราจินตนาการถึงชีวิตที่มันสุดขั้วสองแบบเลย ด้านหนึ่งคือชายผู้ยุติธรรมอย่างสมบูรณ์แบบ แต่กลับถูกคนเข้าใจผิด มีชื่อเสียงว่าเป็นคนชั่วร้ายที่สุดในเมือง เขาถูกสังคมรังเกียจ โดนทรมาน และจบชีวิตลงอย่างน่าสังเวช ในขณะที่อีกด้านหนึ่ง คือชายที่เลวสุดขั้ว แต่เก่งมากในการสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูเป็นคนดีมีคุณธรรม เขาได้รับทั้งเกียรติยศ อำนาจ ความมั่งคั่ง กลาวคอนถามตรงๆเลยครับว่า ถ้าเราไม่นับเรื่องรางวัลในชีวิตหลังความตายนะ ชีวิตของใครกันแน่ที่มีความสุขมากกว่ากันคำตอบที่คนส่วนใหญ่จะตอบในใจนี้แหละครับ คือข้อพิสูจน์ที่แข็งแกร่งที่สุดของกลาวคอน เหมือนยังไม่หนำใจครับ พอกลาวคอนพูดจบปุ๊บ อเดมันทัสพี่ชายของเขาก็ก้าวเข้ามาเสริมทัพทันทีทำให้ข้อโต้แย้งนี้มันแข็งแกร่งแล้วก็น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นไปอีก อริสโตเติลแมนทัสชี้ไปที่ประเด็นที่เจ็บแสบมากครับ เขาบอกว่าแม้แต่เวลาที่พ่อแม่สอนลูกๆ ให้เป็นคนดีเนี่ย พวกเขาก็ไม่ได้สรรเสริญความดีในตัวของมันเองนะ แต่กลับไปสรรเสริญผลลัพธ์ของมันแทน เช่น ชื่อเสียงดีๆ ตำแหน่งใหญ่โต การได้แต่งงานกับคนรวย หรือแม้แต่รางวัลจากพระเจ้าในชีวิตหน้า ทุกอย่างมันล้วนเป็นการสอนให้คนสนใจภาพลักษณ์ของความดีมากกว่าการเป็นคนดีจริง ๆ ดังนั้นนะครับ จุดสำคัญที่สุดของออเดมันทัสก็คือในโลกใบนี้เนี่ย ภาพลักษณ์มันมีอำนาจเหนือกว่าความจริง เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดจริง ๆ ก็ควรจะสร้างเปลือกนอกจอมปลอมของความยุติธรรมขึ้นมาบังหน้า แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ยุติธรรมอยู่เบื้องหลัง เพื่อที่จะได้กอบโกยผลประโยชน์ทุกอย่าง โดยที่ไม่ต้องมานั่งแบกรับภาระของคุณธรรมที่แท้จริง โอ้โห หลังจากโดนความท้าทายชุดใหญ่จากสองพี่น้องเข้าไป โซคราติสจะทำยังไงต่อล่ะครับ ท่านไม่ได้ตอบโต้กลับไปตรงๆนะ แต่ท่านเลือกที่จะพลิกกระดานเปลี่ยนทิศทางการสนทนาไปในทางที่ไม่มีใครคาดคิดเลย และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของบทสนทนาทั้งหมดครับ โซคราติสยอมรับตรงๆเลยครับว่าคำถามนี้มันตอบยากมากจริง ๆ ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะครับว่า การพยายามทำความเข้าใจความยุติธรรมในจิตวิญญาณของคนคนเดียวนั้น มันยากเหมือนกับการพยายามเพ่งอ่านตัวอักษรตัวเล็ก ๆ ที่อยู่ไกลลิบๆเลย มันทั้งซับซ้อนแล้วก็มองเห็นได้ไม่ชัดเจนเอาซะเลย และนี่คือทางออกที่ชาญฉลาดสุดๆ ของท่านครับ โซคราติสเสนอว่าถ้าเราเจอตัวอักษรเดียวกันเป๊ะๆเลยนะ แต่ดันถูกเขียนไว้ตัวเบิ่มในที่ที่เห็นได้ชัดกว่า เราก็จะอ่านมันออกได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ แล้วค่อยกลับมาดูตัวอักษรเล็กๆ อีกทีก็ยังไม่สาย ท่านก็เลยเสนอว่า แทนที่เราจะเริ่มจากสิ่งที่เล็กและซับซ้อนอย่างจิตวิญญาณของคน เรามาเริ่มจากการมองหาสิ่งเดียวกันนั้นในสเกลที่มันใหญ่กว่าดีกว่า นั่นก็คือการมองหาความยุติธรรมในเมืองทั้งเมือง และนี่ก็คือหลักการสำคัญที่จะถูกใช้ไปตลอดทั้งเล่มของอุตตมรัฐเลยครับ ที่เรียกกันว่า อุปมาเมืองวิญญาณ แนวคิดก็คือโครงสร้างของเมืองในอุดมคติเนี่ยมันจะสะท้อนโครงสร้างของจิตวิญญาณมนุษย์ในอุดมคติเหมือนกันเป๊ะๆ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจได้ว่าอะไรที่ทำให้เมืองเมืองหนึ่งมีความยุติธรรม เราก็จะเข้าใจได้เช่นกันว่า อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งมีความยุติธรรม เป็นกลยุทธ์ที่แยบยลมากครับ เพราะมันเปลี่ยนคำถามจากเรื่องนามธรรมที่มองไม่เห็น ไปสู่เรื่องการเมืองที่มันจับต้องและวิเคราะห์ได้ง่ายกว่าเยอะเลย โซคราติสก็เลยเริ่มต้นสร้างเมืองขึ้นมาในความคิดครับ โดยเริ่มจากรากฐานที่สุดเลยนั่นคือ เมืองที่เรียบง่าย หรือที่ท่านเรียกว่า เมืองที่สมบูรณ์แข็งแรง เมืองนี้เกิดขึ้นจากความจริงง่าย ๆ ที่ว่ามนุษย์เราอยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมารวมตัวกันเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานอย่างอาหาร ที่อยู่เสื้อผ้า และหลักการสำคัญที่สุดที่ทำให้เมืองนี้อยู่รอดได้ก็คือ หลักความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง คือแต่ละคนจะทำอาชีพแค่หนึ่งอย่างที่ตัวเองถนัดที่สุด ชาวนาก็ทำนาไป ช่างไม้ก็สร้างบ้านไป เมื่อทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองเก่งที่สุด สังคมโดยรวมก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุด ผลลัพธ์ก็คือสังคมที่สงบสุข เรียบง่าย และพอเพียงค่ะ แต่กลาวคอนกลับไม่พอใจครับ เขาแย้งว่าเมืองแบบนี้มันเรียบง่ายเกินไป เหมือนเมืองของหมูที่มีแต่ของจำเป็นพื้นฐาน เขาอยากเห็นเมืองที่มันหรูหราฟุ่มเฟือยกว่านี้ โซเครติสก็เลยยอมตามใจ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ ท่านเริ่มพิจารณาเมืองที่ป่วยไข้ หรือเมืองที่เต็มไปด้วยความต้องการที่ไม่สิ้นสุด เมืองนี้จะมีทั้งกวี ศิลปิน พ่อครัวและสินค้าฟุ่มเฟือยอีกมากมาย ซึ่งความต้องการที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยแหละครับ ที่จะทำให้เมืองต้องขยายดินแดนเพื่อหาทรัพยากรเพิ่ม และนำไปสู่สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือสงคราม พอเมืองที่ป่วยไข้ต้องเผชิญหน้ากับสงครามเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ มันก็เลยเกิดความจำเป็นที่จะต้องมีคนกลุ่มใหม่ขึ้นมา ตามหลักการความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง นั่นก็คือทหารอาชีพ หรือที่โซเครติสเรียกว่าผู้พิทักษ์นั่นเอง ธรรมชาติของผู้พิทักษ์นี่น่าสนใจมากครับ เพราะมันเต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเอง คือพวกเขาจะต้องแข็งแรง ว่องไว มีความดุดันเหมือนสุนัขเฝ้ายาม เพื่อที่จะต่อสู้กับศัตรูได้อย่างไม่เกรงกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความอ่อนโยนและสุภาพกับเพื่อนร่วมชาติของตัวเอง แต่คุณสมบัติที่น่าประหลาดใจและสำคัญที่สุดที่โซเครติสเพิ่มเข้ามาก็คือ พวกเขาต้องเป็นนักปรัชญาหรือผู้ที่รักในการเรียนรู้ด้วย เพราะมีเพียงปัญญาเท่านั้นที่จะช่วยให้พวกเขาแยกแยะได้ว่าใครคือมิตร และใครคือศัตรูที่แท้จริง แล้วเราจะสร้างคนที่มีคุณสมบัติซับซ้อนแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงล่ะ โซเครติสตอบว่าต้องเริ่มต้นที่การศึกษาครับ ซึ่งสำหรับท่านแล้วเนี่ยมันคือรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเลย และการศึกษาที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้พิทักษ์ในวัยเด็ก ไม่ใช่การฝึกร่างกายนะครับ แต่เป็นการหล่อหลอมจิตวิญญาณผ่านดนตรีศิลป์และกวีนิพนธ์ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ เรื่องเล่านิทานและบทกวีที่พวกเขาได้ฟังมาตั้งแต่เด็กนั่นเอง และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่โซเครติสได้ทิ้งประเด็นที่น่าถกเถียงที่สุดเอาไว้ ท่านเสนอว่า เพื่อที่จะสร้างผู้พิทักษ์ในอุดมคติเนี่ย รัฐจำเป็นต้องเข้ามาควบคุมและเซ็นเซอร์เรื่องเล่าต่างๆ แม้แต่เรื่องเล่าจากกวีผู้ยิ่งใหญ่อย่างโฮเมอร์และเฮซิออด เพราะเรื่องเล่าเหล่านี้มันหล่อหลอมคุณธรรมและจิตวิญญาณของเยาวชนโดยตรงเลย การปล่อยให้พวกเขาฟังเรื่องราวของเทพเจ้าที่ขี้โกงและไร้ศีลธรรม อาจจะสร้างผู้พิทักษ์ที่บกพร่องขึ้นมาได้ คำถามมันก็เลยวนกลับมาที่เราในยุคปัจจุบันว่า เพื่อสร้างสังคมในอุดมคติ เราต้องยอมแลกกับเสรีภาพในการเล่าเรื่องหรือเปล่า และใครกันที่ควรจะเป็นคนตัดสินว่าเรื่องเล่าแบบไหนที่ถูกต้อง นี่คือปัญหาที่โซเครติสจะพยายามแก้ไขในบทสนทนาครั้งต่อไปครับ